จะงอนอะไรนักหนาวะ อะไรวะเฮ้ย
ไอ้ใหญ่วิ่งมา
อ้าว
ของใครเขา
ปืนของเล่นไหนบ้าเอ้ย
ไป
เอ๊ะคุณหญิงแย้มมาเห็น
ของเด็กเล่นหรือเปล่า
จะไปถือปืนเข้าวิ่งเข้าไป ลากคอเจ้าใบลงมา
ไหน
คุณหญิงทำอะไรนะ
คุณพระไป
คุณหญิงไม่ถามไม่ถ่ายไม่อะไรก่อนคุณหญิงไม่ทำให้ใบมันอย่างนั้นทำไม
หลักฐานมันคามือขนาดนั้นต้องถามเลยเหรอคะคุณพระ
หลักฐานอะไรคุณหญิง
ปืนไง
ไหน
ปืนมันคามืออยู่ตรงนั้น
ปืนมันอยู่ไหน
ปืนมันอยู่นี่ นี่ เมื่อสักครู่นี้ฉันออกมา ไอ้คนถือปืนอยู่ มันคือฆาตกรที่หมายจะเอาชีวิตลูกชายของ คุณพระ
คุณหญิงใจเย็นก่อนคุณหญิง
คุณพระไม่เห็นหรอ ที่มันขึ้นไปบนเรือน มันเข้าไปขอหญิงน้อย แล้วพอหญิงน้อยเรื่องต่างๆเห็นปฏิกิริยามันไหม กิริยาของมันแสดงให้รู้ว่ามันไม่พอใจ ที่มันไม่ได้เป็นเจ้าบ่าวในวันนี้
คุณหญิงฟังฉันก่อนนะคุณหญิง
จะมาอะไรอีก
ฟังฉันช้าๆก่อนไอ้ใบ้จะมีปัญญาที่ไหนเอาเงินไปซื้อปืนแล้วมันจะเอาปืนมาจากไหนคุณหญิงตั้งสติก่อนนะ
เลิกปกป้องมันสักทีค่ะคุณพระ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ฉันเจ็บมานานแล้ว ทุกวันนี้ เลือกที่จะปิดหูปิดตา เพื่อจะดูแลครอบครัวให้มันมีความสุข คุณพระทำอะไรรู้แก่ใจตัวเอง คนที่กำลังนอนปางตาย คือลูกชายของเรา แต่คุณพระกลับปกป้องไอ้ใบไม่ปกป้องไอ้ใบฆ่าลูกเรา
คุณหญิงคุณหญิง
ฆ่าลูก คุณนาย
คุณหญิง
ใจเย็นๆสิเจ้าค่ะ
คุณหญิงครับ
ผมขอเถอะครับคุณหญิง
พี่
คุณหลวงครับ คุณหญิงครับ คือ เมื่อสักครู่เนี่ยผมมานั่งกันอยู่ ไอ้ใบเนี่ยมันยังไม่ได้ขึ้นไปบนเรือนใหญ่เลยครับตั้งแต่ลงมาจากวันนั้น แล้วเมื่อกี้เนี่ยผมนั่งกันอยู่ไม่รู้ใครครับวิ่งเอาปืนมาวางไว้ไอ้ใบมันก็ถือเล่นผมก็คิดว่าเป็นเพื่อนมัน
จริงๆเจ้าค่ะ
ผมก็เพิ่งเห็นนะครับว่าเป็นปืนจริง หลวงคุณหญิงครับ เงินซื้อข้าวสักบาทผมยังไม่มีเลย ผมยังอาศัยข้าวเหลือจากคุณหญิงไปวันๆผมจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อปืนครับคุณหญิง
คุณมาปกป้อง ไม่คนกำลังปกป้องไม่อยู่
เดี๋ยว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 
อีฉันจะเอาเงินที่ไหนแล้วเจ้าค่ะคุณหญิง
เดี๋ยวผมจัดการเองครับคุณหญิง เดี๋ยวผมจัดการเอง
จัดการใช่ไหมคะ ได้ค่ะ ดิฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าคนที่เป็นใหญ่ในบ้าน ปกครองคนตั้งมากมาย ถึงเวลาที่ต้องตัดสินโทษคน จะตัดสินยังไงให้มันถูกต้องที่สุด
ไอ้ใบ หลักฐานคามือมึงอยู่ ทุกคนก็เห็น มึงเป็นคนยิง เป็นคนยิงชายกลางใช่ไหม ไอ้ใบ ไอ้ใบ มึงขึ้นมาบนเรือนใหญ่ทำไมไอ้ชายมึงขึ้นมา
หยุดนะคุณพระ
มึงไม่อยู่กับกู
คุณพระทำอะไร
ขึ้นมาทำไมบนเรือนใหญ่
นี่มันลูกผม
กูจะคุยกับมัน
ถ้าคุณพระจะตีมัน ผมขอตีมันเองครับ เพราะผมเป็นคนเลี้ยงมันตั้งแต่เด็ก ว่ามันจะโตมาได้ขนาดนี้ ถ้ามันจะตาย แต่มันตายด้วยมือผมนะครับคุณพระ เป็นไง งามหน้าไหม กูบอกว่ายังไง อย่าให้มึงขึ้นมาบนเรือนใหญ่ พอมึงขึ้นมา มันเป็นเรื่อง กูบอกยังไงฮะ
ไอ้นาย
ไม่รู้เรื่องไอ้สัส ขอโทษครับคุณพระ
ตีมันแรงสิ
ผมกำลังโมโห ลูกผม
ตีมันแรงทำไมล่ะ
ผมจะตีมันเลยคุณพระทำไม ผมตีกันเจ็บที่มัน ผมไม่ได้เจ็บที่คุณพระเนี่ยครับ ลูกผมไม่ใช่เหรอ มึงต้องไหว้กู ไม่มีใครรักกูหรอกในบ้านหลังเนี้ยไอ้ลูกเว้ย มึงมันชั่วเนี่ยมึงมันเลว
นายพอแล้ว พอเถอะวะ
เดี๋ยวกลับกันไปก่อน กลับกันหมดเมื่อไหร่มึงเจอหนักกว่านี้อีกไอ้ใบ
พอ พอสักที เลิกเล่นละครสักที นี่มันไม่ใช่เวทีจำอวด แหม พอคนนู้นตี คนนี้ห้าม พอคนนี้ตีคนนู้นห้าม เห็นฉันว่าหญิงแย้เป็นตัวตลกได้ยังไง ฮะ คุณพระ คุณพระรู้ใช่ไหมคะ ว่าดิฉันรักลูกมากแค่ไหน ดิฉันทำได้ทุกอย่าง เพื่อจะปกป้องลูกดิฉัน คุณพระฟังให้ดี ไอ้ใบ้ มันเป็นแค่ผ้าผีริ้วเช็ดเท้าในบ้าน ดิฉันจะทำยังไงกับมันก็ได้ หากดิฉันจะตัดสินโทษมัน มันก็จะดูข้ามหน้าข้ามตา คุณพระมากจนเกินไป ครั้งนี้ดิฉันจะให้โอกาสคุณพระอีกครั้ง ตัดสินโทษมันซะ จัดการให้เด็ดขาดที่สุด เพราะว่าถ้าคุณพระตัดสินไม่ได้ คุณพระอย่าลืมนะคะ ดิฉันไม่ได้มีแค่เงิน ดิฉันมีทั้งอำนาจ มีทั้งบารมี การที่ให้ผ้าเช็ดเท้าสักผืนหายสาบสูญไป ดิฉันก็ทำได้ ก่อนตะวัน จะจับขอบฟ้า ถ้าฉันเห็นไอ้ผ้าขี้ริ้วผืนนี้อยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็ อย่าหาว่าดิฉันใจดำนะคะ ดิฉันสามารถที่จะฆ่ามันด้วยมือของดิฉันเอง
คุณหญิงยื่นคำขาด ดูสิคุณพ่อจะทำเช่นไรในการตัดสินใจครั้งนี้
คุณพระเจ้าขา
สงสารดิฉันสักหน่อยนะเจ้าค่ะ
คุณพระครับ ผมว่าคุณพระน่าจะรู้ดีที่สุดนะครับ ไว้ใบกับผมไม่เคยขึ้นไปบนเรือนใหญ่ วันนั้นมันมีความจำเป็นจริงๆที่เราขึ้นไป ถ้าขอหญิงน้อยได้ก็นับว่าเป็นบุญของมัน หลังจากวันนั้นที่ไม่ได้หญิงน้อยพวกผมก็ไม่เคยขึ้นไปเลยครับ ขอความเมตตาให้เด็กด้วยนะครับคุณหลวงผมกราบแล้วครับ
ไปไหม มาหาพ่อสิลูก
ไปเลย เออไม่ต้องกลัวพ่ออยู่ตรงนี้ไปหาเขาไป
มาลูกมา มาใกล้ๆพ่อลูก ไม่ต้องกลัวพ่อพ่อไม่ทำอะไรหรอกลูกไป ไปให้พ่อมาลูกไป ไปลูก ไปเอาปืนมาจากไหนแล้วลูกนะ
ไม่รู้ ผมใช้ไม่ ไม่รู้ไม่เอา
รู้เรื่องของป้าไหมลูก
ไม่เอาไว้
พ่อรู้ทุกอย่างนะ พ่อรู้ทุกอย่างว่าอะไรมันเกิดขึ้น แล้วก็รู้ว่าใบเป็นคนยังไง พ่อเชื่อนะลูกใบว่าใบเนี่ยไม่ได้ทำ
ไม่เอาเลย หาลูกไหน
แต่หลักฐานมันคามือใบอยู่ แล้วเมื่อกี้นี้ใบก็ได้ยินใช่ไหมลูก ก่อนตะวันตกดิน ทำไมยังไม่ออกจากบ้าน คุณหญิงเขาจะต้องตำรวจมาจับไปพ่อไม่อยากเห็น พ่อรู้ทุกอย่างแต่พ่อปืนไม่เข้าขายไม่ออก พ่อไม่รู้จะต้องทำยังไง คนเราก็ต้องหายใจ แล้วก็ต้องเดินต่อไปในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้อยู่ไปก็มีความสุขอย่าอยู่เลยลูก ไปเถอะลูก ออกจากบ้านหลังนี้ไป ออกไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้ และอย่ากลับมาที่บ้านหลังนี้อีกนะลูกนะ ไปเถอะลูก
เจ้าใบอยู่ร่วมบ้านไม่ได้ ถ้าอยู่ก็จะเดือดร้อนเพราะคุณหญิงนั้นเป็นคนทำอะไรทำจริง
เอาละลูก โอ้ไม่มีตังค์หรอกลูก
แม่
โอ้ไม่มีตังค์
เขาแล้ว อ่าอ่าผมผม
มันไม่ขอตังค์เจ้าค่ะมันขอพระขมา
มาของมา หนูจะไปทำไมลูก หนูจะมาทำไป
โอ้โห
เอาไปหมด
โอ้
เอาไปหมด
โอ้โห
โอ้ยได้ลูก
ขอพระขมาแทนหน้าพ่อ ความอบอุ่นและพระขมาอาจจะทำแทนพ่อได้เพราะสิ่งนั้นติดตัวพ่อตลอด เจ้าใบขอขมาพ่อ ติดตัวไปด้วย
น้ำตาล่วง ห่วงลูกพ่อเอ๋ยพ่อทุกข์ ใจพอ วันนี้แล้วนะ ต้องลาแล้วนอ พ่อ สุดเอ๋ยพ่อแก้ไข นี่ผ้า ของมา เก็บไว้ให้มัน อาจเป็นเครื่อง ยืนยันบางอย่าง ทำให้ ลันทดหมดหนทางกลับมาพ่อบ้างนะไป บ้านนี้อยู่พ่อรู้ทุกอย่าง ใบเอ่ยพ่อยัง ห่วงใย ดูแลตัวเองให้ดีนะลูก
พ่อประคมาให้ลูกตามที่ลูกขอ ใบก้มลงกราบพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
พระเจ้าค่ะ
คุณพระเดินห่างจากลูก
สิ่งของที่ผม ไว้ดูต่างหน้า ก็คือผ้า ของพ่อ ใช้แทนผ้าห่ม ไว้ห่มห่อ คงไม่มีข้อเงื่อนไข เขาตัดเยื่อใย ไม่หยิบยื่น ไอ้ใบจะไปค้างคืนบ้านใคร
ไปนะลูกนะ
ไป
เจ้าใบเขาไม่มีทั้งพ่อและทั้งแม่มีลุงกับป้าเท่านั้น
ไป ไปพวกเรา
ที่จะเดินร่วมทางไป
เขาไม่ให้อยู่ก็อย่าไปอยู่มัน
เขาก้มลงกราบพ่อด้วยความอาลัยด้วยความกตัญญูที่เป็นลูก
ไปลูก
เขาทั้งสี่คนเดินทางไป